อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่กับพี่ก๊อตเนาะ มาต่อกันที่ข้อสามนะ ถึงข้อสามแล้วนะครับ ข้อสามก็จะเป็นข้อสอบ เดี๋ยวพี่ขอแอบก่อนนะ จะเป็นข้อสอบกพของปีหกสามเหมือนเดิมเนาะ อ่า ปีหกสามเนี่ยเราได้มาหลายข้อเลยนะ ของชุดเนี้ย มาเริ่มอ่านโจทย์กันก่อนครับ มี ข้อนี้โจทย์บอกว่าอะไรบ้างครับ มีชมพู พลอย อ้ำ อ่ะ รวมเงินลงหุ้นกัน หนึ่งล้าน ล้านห้า แล้วก็สองล้านตามลำดับ แสดงว่าอะไรครับ อ่าเรามาโน้ตนะ อันแรกก็ต้องเป็นของชมพูใช่ไหม หนึ่งล้าน พลอย ก็ต้องเป็นล้านห้า ต่อด้วยอ้ำเป็นสองล้าน เพราะเขาบอกตามลำดับเนาะ อ่า เรามาเขียนก่อนก็ได้นะ ชมพู พลอย แล้วก็อ้ำ ลงทุนเท่าไหร่บ้างครับ หนึ่งล้าน ล้านห้า แล้วก็สองล้าน อ่า และการลงทุนดังกล่าวทำผลกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า นี่โน้ตไปก่อนละกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงอยากทราบว่า คนที่ได้กำไร อีกสีหนึ่งดีกว่า คนที่ได้ เขาถามว่ากำไรนะ กำไรน้อยสุด กับคนที่กำไรเยอะสุด ต่างกันเท่าไหร่นะ อ่า ข้อนี้ก็ดูง่ายๆเลยนะครับ มีชมพู มีพลอย มีอ้ำนะ ลงทุนหนึ่งล้าน ล้านห้า สองล้าน แต่เขาบอกว่าการลงทุนดังกล่าวได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนที่กำ เขาถามว่าคนที่ได้กำไรน้อยสุด กับคนที่ได้กำไรเยอะสุด กำไรต่างกันเท่าไหร่นะ เราดูนะมันมีการลงทุนนะ ชมพูน้อยสุดใช่ไหม พลอยกลางๆ อ้ำเยอะสุดนะ ดังนั้นคนที่ได้กำไรเยอะสุดก็ต้องเป็นอ้ำถูกไหม อ่ะ เรามาเขียนก่อนเลย กำไรน้อยสุดล่ะก็ต้องเป็นชมพูถูกไหม อ่า ทีนี้เราก็มาหากันเลยเนาะว่าชมพูกับอ้ำได้กำไรเท่าไหร่ ทีนี้เรารู้แล้วนะว่าชมพูพลอยอ้ำลงเงินกันคนละเท่านี้ ดังนั้นน่ะรวมก็คือการลงทุนทั้งหมดใช่ไหม รวมเงิน ก็บวกกันนะ ศูนย์บวกกัน ช่วยพี่บวกเลยนะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ได้สี่ล้านห้าเนาะ นี่รวมแล้วนะได้สี่ล้านห้า อ่ะ อ่านโจทย์ต่อนะครับ นี่ติดไว้ก่อน โจทย์เขาบอกว่าและการลงทุนดังกล่าวได้ผลกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ได้ผลกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เลยนะครับ สี่ล้านห้า อันนี้คือเงินลงทุนนะ เงินลงทุนคือ สี่ล้านห้า ใช่ปะ ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คูณ สี่สิบ ส่วนร้อยเนาะ อ่ะ อันนี้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดเลขครับ คูณกันนะ ได้ศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ คูณศูนย์ได้ศูนย์ คูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่คูณสี่ได้สิบหก ทดสองเป็นสิบแปด เท่ากับว่าเราได้กำไร หนึ่งล้านแปดแสนบาท อ่า พอมาถึงตรงนี้ ก็ได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ ต่อไปเราจะหา กำไรของคนน้อยสุดก็คือกำไรของชมพู และกำไรของคนเยอะสุดก็คือของอ้ำใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ลงมาข้างล่างนะ ชมพูพลอยอ้ำเนี่ย มันเป็นหนึ่งล้านล้านห้า กับสองล้านใช่ไหม เรามาทำเป็นอัตราส่วนก็ได้ครับ เป็นชมพู ต่อพลอย ต่ออ้ำนะ เป็นหนึ่งล้าน พลอยก็เป็นล้านห้า อ้ำคือสองล้าน อ่ะ เราทำเป็นสัดส่วนอัตราส่วนเนาะ เราตัดศูนย์ได้เนาะ ศูนย์ตัดกันสามตัวก่อน อ่ะ ตัดอีกสองตัว ก็จะเป็นเหลือสิบ ต่อสิบห้า ต่อยี่สิบเนาะ เราอะไรตัดได้ครับ เอาห้าตัดเนาะ ตัดด้วยห้านะ เอาห้ามาตัดนะ ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ได้เป็นสองต่อสามต่อสี่นะ อ่า สัดส่วนทั้งหมดนะ เป็นสองต่อสามต่อสี่ ดังนั้นรวมมันก็คือเท่าไหร่ครับ รวมมันคือเก้าถูกไหม เก้ามาจากอะไรครับ มาจากสองส่วน บวกสามส่วนเป็นห้าส่วน ห้าส่วนบวกอีกสี่ส่วนก็กลายเป็นเก้าส่วนนะ ดังนั้นชมพูอ่ะ ลงทุนเงินไปทั้งหมดนะ สองส่วนเก้านะ ก็คือเงินทั้งหมดเก้าส่วนอ่ะ ชมพูลงไปสองส่วน ส่วนอ้ำล่ะ ก็ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ สี่ส่วนเก้าใช่ไหม อ่า เงินทั้งหมดอ่ะ มันเก้าส่วนนะ อ้ำลงไปแค่สี่ส่วนนะ ก็กลายเป็นสี่ส่วนเก้า อ่า ทีนี้เราก็มาคิดต่อเลยครับ ตรงนี้นะ นี่เรารู้แล้วว่ากำไรทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะ ดังนั้นชมพู จะได้เงินจากกำไรนะ ก็เท่ากับ สองส่วนเก้า คูณด้วยหนึ่งล้านแปดนะ อ่ะ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ช่วยพี่คิดนะ เก้าสองสิบแปดถูกไหม อ่า นี้สองแสน สองแสนคูณสองได้เป็นสี่แสนนั่นเอง อ่า แล้วก็ติดไว้ก่อนนะ ทีนี้เรามาคิดอ้ำบ้างนะ นี่เราใส่ไว้ตอนแรกแล้วนะครับ ว่าของชมพูเป็นของน้อยสุด ส่วนอ้ำเป็นของมากสุด ที่ทำช้าๆเนาะ อ้ำก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ้ำนี่สี่ส่วนเก้า คูณด้วยหนึ่งล้านแปด เหมือนเดิม เก้าสองสิบแปด สองแสนเนาะ สองแสนคูณ สองแสนคูณสี่ได้เป็น แปดแสนนั่นเอง อ่า เราได้แล้วนะครับว่าของชมพูเท่านี้ ของอ้ำเท่านี้ ดังนั้นถ้าเอากำไรของ อ้ำ ซึ่งมากสุดนะ ลบกับของชมพู ก็จะเท่ากับ แปดล้าน ลบกับชมพูก็คือสี่ล้าน มันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ้ย แปดแสนนะ พี่ขอพูด พี่พูดผิด ของอ้ำเป็นแปดแสนนะ ลบกับชมพูก็คือสี่แสนนะ ตรงนี้ก็คือสี่แสน นี่คือแปดแสนนะ ก็ได้เท่ากับสี่แสนนั่นเอง ถูกไหม มีคำตอบไหมเอ่ย นี่เราก็เลยตอบเลยข้อสี่นะครับ อ่ะ ไปข้อถัดไปกันดีกว่า เห็นไหมเอ่ย โอเค ข้อนี้นะครับ โจทย์เขาบอกว่า มีเชือกเส้นหนึ่งยาว สามสิบห้า ฟุต อ่ะ เรามาวาดเชือกกันดีกว่า นี่คือเชือกของเรานะ ยาว สามสิบห้า ฟุต แบ่งเป็น สองเส้น เส้นที่สั้นที่สุด อ่า นี่คือเชือกนะ นี่คือหัวกับท้ายของเชือกนะ เขาบอกว่าแบ่งเป็นสองเส้น อ่า เราก็ตัดครึ่งนะ ตัดไปเลยครับ ฟวบ อ่า เขาบอกว่า เส้นที่สั้นที่สุดยาวเป็น สองส่วนห้า ของเส้นที่ยาวที่สุด สมมติว่าตรงนี้เป็นสั้นเนาะ อันนี้เป็นยาวกว่าเนาะ เขาบอกอะไรครับ เส้นที่สั้นที่สุดยาวเป็น สองส่วนห้า ของเส้นที่ยาวที่สุด สมมติพี่ให้เส้นที่ยาวเป็น A เนาะ เส้นที่สั้น เดี๋ยวไฮไลท์ให้ดูครับ เส้นที่สั้นที่สุดยาวเป็น สองส่วนห้า ของเส้นที่ยาว เส้นที่สั้นก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็น สองส่วนห้า เอ ถูกไหม แล้วระยะทางทั้งหมดเนี่ยเขาบอกแล้วว่ามันคืออะไรครับ สามสิบห้า ฟุต นี่เนาะ เชือกเส้นหนึ่งยาว สามสิบห้า ฟุต อ่ะเขาถามว่าเชือกสั้นยาวเท่าไหร่นะ เชือกสั้นเราคืออะไรครับ คือสองส่วนห้า เอ เนี่ยเขาถามว่าสองส่วนห้า เอ เนี่ย ได้ข้อไหนนั่นเอง ทำเลยครับ โจทย์นี้เรารู้แล้วนะว่าตรงนี้สองส่วนห้า เอ ตรงนี้ A ก็กลายเป็นสองส่วนห้า เอ บวก A เชือกเส้นสั้นบวกเชือกเส้นยาวนะครับ จะเท่ากับเชือกทั้งหมดถูกไหม ก็เท่ากับ สามสิบห้า นั่นเอง บวกกันครับ อ่ะ อันนี้ต้องบวกเศษส่วนเป็นแล้วเนาะ ก็ได้เป็น สอง เอ บวกด้วย ห้า เอ ส่วนห้า ถูกไหม นี่ น้องต้องไปฝึกบวกลบเศษส่วนกันนะ A เนี่ย เดี๋ยวพี่ทดให้ดูแล้วกัน ทดให้ดูข้อหนึ่งนะ มันเป็นสองส่วนห้านะ สมมุติสองส่วนห้าบวกหนึ่งนะ หนึ่งเนี่ยมันไม่มีส่วนใช่ป่ะ เราต้องเอาเจ้าตัวห้าคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหม ที่จริงมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าเขาไม่เขียน นี่ คูณด้วยห้า คูณด้วยห้า มันจะได้เป็น สองส่วนห้า บวกห้าส่วนห้านะ หรือเราจะเขียนเป็นสองบวกห้าส่วนห้าอย่างนี้ก็ได้เนาะ อาจจะได้เท่ากับเจ็ดส่วนห้าใช่ไหม อันนี้ทดเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับการคิดของสมการนะ นี่เท่ากับสามสิบห้า ดังนั้น เอามาเขียนตรงนี้นะ ห้า เอ บวก สอง เอ เป็น เจ็ด เอ ส่วนห้า เท่ากับ สามสิบห้า A จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า ก็ย้ายไปคูณนะ เจ็ด จากคูณย้ายลงมาหาร ส่วนเจ็ด ตัดเลขครับ เจ็ด ห้า สาม ห้า นะครับ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า A จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นเราตอบเลยไหมครับ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เขาถามอะไรครับ ข้อนี้ ข้อนี้เขาถามว่า เชือกสั้นยาวเท่าไหร่นะ เชือกสั้นเรายาว สองส่วนห้า เอ นะ ดังนั้นเราต้องมาคิดนะครับ สองส่วนห้า เอ ก็เท่ากับ สองส่วนห้า คูณด้วย A เราคือ ยี่สิบห้า เนาะ คิดเลขเลยครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าคูณสองได้ สิบ นั่นเอง เราก็ตอบเลยเป็นข้อที่หนึ่ง โอเค ขอไปต่อนะ